ซุปหน่อไม้ส้ม มื้อนี้ก็สิซุปหน่อไม้สด ใส่ปลาทูจักหน่อย เดี๋ยวจะบ่มีโปรตีน เราก็สิตำปลาทูใส่หอมเด้นี่ ตำปลาทูใส่หอมใส่พริก ตำปลาทูให้มันนวลๆ มันสิเข้ากันกับอันนั้น ตำให้มันนวลๆ ตำปลาทูให้มันนวล มันสิได้เข้ากันกับอันหน่อไม้ มันนวลปุยๆ จั่งซี้ หอม ปลาทู พริก เฮาตำใส่กันแล้ว อันนี้มื้อนี้สิเผ็ดจักหน่อย เพราะว่าพวกลูกเขาอยู่กินนำ แล้วก็มันบ่แม่นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนี่มันเผ็ดอยู่แล้ว เสียงครกฟักสาก เสียงสากฟักครก เสียงครกฟาด ฟาดกันกับถ้วย เป็นเสียงดนตรีอีกชนิดหนึ่ง นี่ โอ้ย หน่อไม้ ต้มแล้วซะเกินเด้อนี่พี่น้อง ต้มเรียบร้อย เมื่อเฮาหน่อไม้ใส่แล้ว เฮาอย่าเพิ่งเอาเครื่องปรุงใส่เด้อ เพราะว่าเฮาสิตำปลาทูให้มันนวลใส่กันกับปลาทู ปลาทูนวลใส่กันกับ เข้ากันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับหน่อไม้ซะก่อน เฮาฮู้ว่ามันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิตามด้วยเครื่องปรุงบัดนี้ มีหยัง ปลาแดก นี่ปลาแดก มื้อนี้ก็สิใส่ปลาแดก เพราะว่ามื้อวานบ่ได้ใส่ เพราะว่ามื้อวานนี่มันเป็น มันเปรี้ยว มันนัวอยู่แล้วหน่อไม้ส้ม อันนี้ก็เฮาก็ปลาแดกที่เฮาต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย 2 ช้อนโต๊ะ อุ๊ย อันนี้เอา 2 ช้อนก็พอ ตามด้วย เดี๋ยวตำให้มันเข้ากันเพิ่น สั่นหม่องหนึ่งสิไปเค็มอยู่หม่องหนึ่ง หม่องหนึ่งสิจาง ตำให้ใส่กันเรียบร้อย แล้วก็เอางา นี่คืองา งาดำที่คั่วเองนะคะ ชุมชนเขาทำ ครูที่โรงเรียนเขาให้มา ชุมชนเขาทำ คั่วเองเลย แพ็คใส่ถุงเอง เป็นโอท็อปของชุมชนค่ะ สุดยอด ได้หลายเลย เห็นบ่ อยากกินบ่ บักนาวเฮาก็สิใส่เด้มื้อนี้ ใส่บักนาวจักหน่อย เห็นบ่ เฮาตำปลาทู อันให้มันมุนๆ ให้มันนวลใส่กันกับอันนี้ เห็นบ่ น้ำมันสิออกมา น้ำเหมือนเราใส่กะทิอะไรอย่างนี้ น้ำปลาทูเด้นี่ น้ำปลาทูเด้นี่ โอ้ เดี๋ยวซิมกันเด้อ แซ่บแฮง เอาบักนาวใส่มา มีบักนาวใส่พร้อม มันจะได้หอมกลิ่นมะนาว นี่บักนาวของเราสุดๆ หน้าบ้าน อ๋อ ลืม บาดนี้เฮาสิเอาหอมใส่แถวสุดท้าย ต้นหอม เอาหอมเดียวเด้อ ทีนี้ก็สิตามด้วย มื้อนี้เฮาใส่ข้าวคั่วนะคะ มันจะเป็นรสชาติหอมๆ ข้าวคั่วนี่เห็นบ่ ใส่ไปเลยช้อนโต๊ะหนึ่ง บ่แพงเครื่อง เฮาเฮ็ดกินเอง แค่นี้แหละ ตอนสุดท้ายเฮาก็สิตามด้วยหอมที่เฮาซอยไปก็จะมีสะระแหน่ สะระแหน่ ต้นหอม และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ เหมือนที่เราพูดเมื่อวานเนาะ คลิปที่เราซุปอันนั้นน่ะ ที่เฮาซุปหน่อไม้ส้มน่ะ เฮานี่ขิง ใบขิงหน้าบ้านเฮา นี่ มื้อวานเฮาเก็บมากินสดเนาะ ต้องหั่นใส่จั่งซี้ ใส่เลย เป็นหยังเฮาบ่โรยหน้า เพราะว่าการโรยหน้ามันจะฟูอยู่แต่ข้างบน มันบ่ได้เข้าไปเข้าเนื้อเข้าน้ำกับอันนั้น มันถ้าผู้ลางคนเพิ่นสิโรยหน้า แต่ว่าข้อยนี่สิตำใส่กันจั่งซี้ มันสิได้เข้าเนื้อเข้าน้ำกับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เฮาต้มใส่ย่านางเพิ่นเด้ หน่อไม้กับย่านางเป็นของคู่กัน กินข้าวหลายอีกแล้ว <laughs> นึ่งข้าวอยู่พุ้นฮวนๆ อยู่ เป็นกระติบอีกแล้วมัน แค่นี้ก็เรียบร้อย มื้อนี้บ่ทันได้จ่ายเงินค่ากับข้าวจักบาทเด้นี่ เอาหน่อไม้ที่พี่สาวให้มา นอกจากหน่อไม้สดแล้วก็หน่อไม้ดองเนาะ เพิ่นเฮ็ดส้มหน่อไม้มาให้เป็นขวดเป็นขวด มื้อนี้เฮาก็ทอดปลาที่เพิ่นให้มานำ ทอดปลาแล้วก็ซุปหน่อไม้อันนี้บัดนี้ กินเช้ากินเที่ยงแล้ว สุดยอด แซ่บจริงๆ โอเค
เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวเทใส่ถ้วยให้มันสุดยอด
ที่สาม ที่สามเสร็จแล้วเนาะ จะรีบไปกินละ
เสร็จแล้วนี่
หอมกรุ่น
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
รสชาติมัน
เอาใบผักชี เอาต้นหอมโรยหน้าสักหน่อย
แต่งหน้าหน่อยก็จะเป็น
เป็นน่ากิน
น่ากิน อันนี้ก็
อันนี้เราตำเข้าไปแล้ว
ไม่ได้
แล้วก็จะเอาสะระแหน่มาโรยข้างหน้าอีก แค่นั้นพอ โอเค
จบเนาะ
อร่อยมากเลย